สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับจักรินรถปลดป้ายนะครับ วันนี้ผมได้เจ้าติด คันนี้นะครับเป็น 1.6G นะครับปลดป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ นะครับ มีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับโทรมาเยอะนะครับว่า <coughs> จะหารถได้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ดูรถได้ที่ไหนนะครับ มาดูรถนะครับได้ที่บ้านแต้นะครับผมตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ คันนี้นะครับเราปลดป้ายเรียบร้อยนะครับ ผมจะเอาเข้ามาทำสีแล้วนะครับ หากพี่น้องนะครับชื่นชอบนะครับ ผมจะสั่งจอง ก็ทักมาได้นะครับ ผมหรือพี่น้องจะแปลงโฉมเป็นปี 2017 ก็ทักมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับผมเลือกสีได้ตามใจชอบ คันนี้นะครับผมไม่แปลงหน้านะครับ มัดจำแค่ 10,000 บาทนะครับผม นะฮะมัดจำทำสีนะครับ 10,000 บาท ถ้าให้เป็นสภาพนี้นะครับ เราขายที่ 259,000 บาทนะครับผมถ้าให้ผมแปลงโฉมให้นะครับ คิดขึ้นไปอีก 20,000 บาทนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผม นะฮะ นะครับ ไม่แปลงโฉมขายบอดี้หรือ ตัวนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่ 259,000 บาท ถ้าให้แปลงโฉมให้นะครับ เพิ่มไปอีก 20,000 บาทนะครับผม พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ทักมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับ รถของเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผม รถที่สวยนะครับรถที่สวยนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับผม คันนี้บอดี้นะครับ ตัวรถนะครับเป็น บอดี้สีขาวนะครับผมถ้าเราทำสีขาวมุกสวยแน่นอนนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับผม 1.6G นะครับ สภาพดีนะครับคันนี้นะครับผมราคานี้นะฮะ นะครับถ้าเป็นบอดี้เดิมๆขาย 259,000 บาทนะครับแปลงโฉมให้เพิ่มไปอีก 20,000 บาทเป็น 279,000 บาทนะครับผม รถสวยๆหล่อๆนะครับผมนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องคุณภาพเราคัดสรรรถมาให้ท่าน ใช้งานดีแน่นอนนะครับผม ราคาประหยัดนะครับ ดีกว่าเราจะไปเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมรถสวยๆยาวๆหล่อๆยาวๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผมนะครับ 0933736126 ครับผม สวัสดีครับ